เดี๋ยวเอพิวบังคับเรือไปตรงนั้นเลยนะ
ให้ให้ให้แถวบังคับ
ใช่
จะพยายามค่ะ
ไปติดเครื่องลนไปแล้ว
เราต้องเลี้ยวทางไหนอ่ะ
นี่ค่ะ ข้างขวาค่ะคุณแพรกด R ค้างแล้วก็หมุนขวา R นั่นแหละค่อยๆนะค่อยๆพอพอพอขึ้นขึ้นขึ้น
เอาไม่คืนไม่คืนไว้เลยเลยเลย
มันขึ้นมันขึ้น R R นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ R นั่นแหละตรงไปตรงไป
มีมีคนมานั่งดูเฉยๆด้วย
มาโอ้โห โอ้โหน้องแพรนั่งอย่างชิวงั้นเดี๋ยวช่วยบอกด้วยนะคะว่ามันชนแล้วหรือยังเกยหรือยัง
อยาก โอ้โหอ้าวชิบหายลง
เอ้าเอ้าเอ้า
อ้าวมีเด็กหล่น
ตกตกตก
ชนยังชนยัง
เทียบท่าเลยใกล้จะชนแล้วค่ะชนละชนแล้วคุณจิ๊บ
โอเค
เอ๊ะทำไมหนูไม่ได้ยินเสียงทุกคน เออนั่นสิหนูหนูคิดมันต้องไปขึ้นทางนู้นหรือเปล่าโน่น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 ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยขึ้นทางนู้น ขึ้นทางนู้น
ส่งฉลามแพทไป
อุ้ย
เฮ้ยมัน
อึ๊บเออ
แล้วเราก็มาขึ้นอันนี้แมปใหม่ตอนกลางคืนเนาะ
เออจริงด้วย
เออทำไมไม่รอให้เช้า
เรา ไม่กะรอเช้าเลยอ่ะ
นี่เราเรามี challenge มาให้ทุกคน ทุกคนอยู่เข้ามาข้างในตึกยังฮะ
ยังค่ะอ่ะเจอน้องแพทพอดี
ได้ค่ะพี่ยังอยู่ตึกร้างอยู่เลยยังไม่ได้ไปอีกอัน
อ๋ออ๋อด้านข้างใช่ไหม
ตอนนี้แพลอยู่ตรงที่มันมีรถเขาเรียกรถอะไร
ไอพิวขึ้นรถไอ้นี่มาเลยขึ้นรถเครนมาเลยเราอยู่ข้างบนเสร็จแล้วไอพิวก็ต้องกระโดดตามไอเนี่ยไอเสาอะกระโดด
โอ้โห
ว่าตาย
โอ้โหทำไมต้องโดดเสา
มาเรื่อยๆ
ระหว่างให้โดดเสากับลูดเสาที่เราจะทำไงคะอุ้ย
รูดมา
นี่
เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบหลุดแล้วเอาเลย
เรียบร้อย
แพตตี้นี่
ทีเดียวร่วง
เอ้ย
มันมีทางขึ้นทางอื่นไหมคะ
ไม่มีค่ะเอ้ยแพทเก่งมากไอพิว
มาแล้ว เอพิวเลยเอพิวแล้วไปไปพี่จิ๊บไปเร็วไปเร็ว
ทิ้งไอพิวทิ้งไอพิว
ไม่ไม่เคยถึงอันที่สองเลยอ่ะมันทำไงอ่ะโดดยังไงอ่ะอ่าไม่ได้อ่ะ
มาเลยพี่
กดสัก
เอาไอดีไปให้คุณก่อนได้ไหม
เรียกมาข้างนี้ใช่ไหมแล้วก็ตรงมาข้างหน้า
จะจะได้ไปต่อไหม
ชอบความแบบเอาไอดี
วันนี้วันนี้เราวันนี้เราจะได้เจอกันไหมคะ
มันยากที่สุดเท่าที่เคยเล่นมาเอ็นดูแล้ว
รีบ
คุณแม่มันต้องแบบเดินมาแล้วกระโดดเลยค่ะให้ถ้าหยุดเล็งอ่ะมันจะตก
อืม
ใช่วิ่งต่อเลยลองลองวิ่งแบบว่าไม่ไม่ไม่เล็งอ่ะแบบกะว่าได้แน่อะไรเงี้ยเออเออเออมาเลย
มันจะได้จริงๆเหรอคะ
เออเอออ่ะ
เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับมันจะมีเสามาข้างหน้าเอ้ยเกือบละโอ้ย
ไหลลงไปเลย
เอาไอดีเราต้องอย่างนี้ตรงไปหาที่อยู่เลยใช่ไหมคะเอาตายตายกินข้าว
ใช่ มีเล็งมีเล็ง
กินข้าวก่อนกินข้าวก่อนจะตายแล้วเป็นภาระมากเลย
นี่กด W ก่อนแล้วก็กระโดดค่ะ
ต้องกด W ไปด้วยค่ะ
ใช่แล้วทีเดียวนะเออนั่นแหละแล้วก็ทางขวาเอ้ย
เออไปเลยเออ โอ้ย อีเล็ก
ขออภัยที่ทำให้เสียเวลา
ยังไม่หมดค่ะ ไม่เป็นไรค่ะยัง
เอาอย่าไอ้ตรงนี้ก็กระโดดอีกแล้วหนูว่านะหนูว่าพี่พี่จุ๊กหนูว่านะ
ว่า
หนูว่านะตกตรงนี้อีกหนูว่านะเริ่มใหม่แต่แรกนะ
ไม่อยากสิมือมือสั่นมือไม่มีแรงแล้วค่ะ
พี่แพรวเร็ว นิดเดียวฮึบ
โอ้ยโอ้ย
เออ
เออเนี่ย
เดี๋ยวค่ะมีตรงนี้ค่ะ
ไปหนูไม่ได้กดดันหนูอยู่ข้างหลังพี่แพลว
โอ้ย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 
เออโอ้โอ้โอ้กระโดดขึ้นมากระโดดขึ้นมากระโดดขึ้นมาเออโอ้ย
เออไป เออไปไป
ไปฟันฟันหนูสักทีเออตรงนี้อะไรอย่าอย่าตกนะทุกคนอย่าตกนะฮะ
โอ้ยมืดละ <laughs> ตกหรือ
ตกตกเลยเรื่องยาวเลยนะฮะ
เริ่มใหม่
เริ่มใหม่เลยนะฮะ
ตรงนี้คือเราต้องไปเอ้ยตรงนี้เปิดประตูได้ไหมไม่ได้
มาฮะมา มาตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้อ่ะแพตตี้ขึ้นไปเลย
ไม่เลยเหรอ
ใช่ขึ้นเลย
โอเค
อ่ะคุณแมว
แป๊บนึงนะคะ
เอาพี่เชนมา
มันมีให้กดแบบว่า มันเป็นที่ให้กดแบบว่าให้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 ปล่อยลงไปเหรอ
อ๋อเอ๊ะ เออนั่นดิมันต้องเป็น puzzle แน่เลยอะอะไรวะไม่ได้แล้ว
ต้องให้ต้องต้องให้ต้องให้พี่แพรวไปยืนตรงที่มันจะตก
ใช่
แล้วเราแล้วเรากด
เออ
<chuckles>
โอ้ยตกตกตก
พี่แพรว
โอเคได้แล้วค่ะ
อืม
แต่คือมันเหมือนมันมีให้ขึ้นเพิ่มมันมีให้ขึ้นต่ออะ
อ๋อ อ๋อเขาต้องใช้กุญแจเครนอันนี้เรายังแก้ไม่ได้ไอ้เครนอะไปขึ้นต่อ
อ๋อนี่นี่หนูขึ้นมาแล้วหนูขึ้นมาหนึ่งชั้น
เออ
มีของ
มีของอะเก็บของ
เราก็ต้องขึ้นไปต่อ
อืมมีใบละ
อุ้ยมองข้างล่างแล้วหวาดเสียว
โอ้ย
<chuckles> เสียงเสียงดูเหนื่อยจริง <chuckles> พี่แพรวเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยแค่ในเกมพอแล้ว
โอ้ย เห็นแบบโอ้ย
<chuckles>
มันสูงมากเลยเอามีตรงนี้แต่เปิดไม่ได้
Immediately
เพื่อทำให้เครนมันตกไอ้เนี่ยไอ้ไอ้ที่มัน
อ๋อ แล้วเราก็น่าจะต้องขึ้นมาอันนี้ใหม่
ต้องต้องขึ้นมาใหม่
ใช่ ใช่
ใช่ค่ะ
เอ๊
<chuckles>
เสียงแบบว่าต้องขึ้นมาใหม่
ทาซานเวอร์ใช่พี่แพรวเหลือพี่แพรวอีกแล้วอ่ะ
เรากำลังคิดว่าหรือเราเราอยู่ข้างบนนี้
ที่หลังหนูจะให้ให้พี่แพรวมาก่อนแล้วหนูเป็นคนที่สาม
เนาะ
เวอร์มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อือ อ๋อ
เฮ้ยหนู
สวยก็สวยแต่น่ากลัวก็น่ากลัว
แสดงว่าเดี๋ยวเราต้องดำน้ำแล้วแหละอ๋อแล้วติ๊กไปหาข้อมูลเพิ่มเติมมาเขาบอกว่าไอ้ที่เป็นอากาศออกซิเจนบุ๋งๆอะค่ะ เราสามารถ เอาหน้าไปจ่อไว้ได้นะมันจะเติมออกซิเจนให้เราได้
อ๋อ
อ๋อแล้วแล้วหนูหนูขึ้นมาผิวน้ำเดี๋ยวหนูลองเอาหน้าไปจ่อก่อน
นี่แหละ
ทุกคนระวังจมน้ำตายกันนะ
ไอ้ตรงออกซิเจนหมุนหมุนอันนี้ใช่ไหมคะอ๋อนี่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 ได้แหละ
ค่ะ ออกซิเจนบุ๋งๆอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูลอง
เราเข้ามาข้างล่างตรงนี้อ่ะ
อ๋อคือมันก็ออกซิเจนมันก็จะไม่ไอเนี่ย
อุ้ยปลาอันนี้น่ากลัวปลาแองเกอร์อ่า
ใช่
ขนลุก
เยอะเลย
ซีวีนี่ไง seaweed เดี๋ยวเดี๋ยวหนูเก็บ
กล้าเข้าห้องนั้นน่ะเรากลัวปลาแองเกิล
<laughs>
รออยู่แล้วกันนะคะ
โอเคเดี๋ยวมันเป็นหน้าที่หนูก็ได้
ไม่น้องแพทมันน่ากลัวมากเลยมันแบบว่าอยู่ในห้องนั้นมันไม่ออกมานะแต่ว่าเราขนลุก
พี่แพรวตามน้องมา
โอเคนะ
น้องแพทอยู่ไหนอ่ะ
นี่หนูกลับมาที่แพรแล้วค่ะ
แพทติดอยู่กับปลาแองเกิลตรงนี้แหละ
<chuckles>
<laughs> หาทางไปไม่ได้
เอาหนูควรไปรับกลับไหมเดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูไปหาเดี๋ยวหนูไปหา
เราเข้ามาทางไหนเรายังไม่รู้เลยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
แล้วพี่แพรวอยู่ตรงไหนเนี่ยแล้วมันมืดด้วยนะ
แมว ถ้า
เจอเจอทางออกแล้วมีที่แมงกะพรุนเยอะๆอะค่ะ
ถ้าออกไม่ได้หลงเลยนะ อ๋อโอเคเห็นแล้วเห็นแล้วเดี๋ยวจะมาเติมอากาศแบบ
ถ้าไปโดนแมงกะพรุนมันต้องมีอะไรแน่ๆเลยอ่ะ
ไฟดูดค่ะเราต้องทำ
โอ้นี่ไงนี่ไง
quest เพื่อให้แมงกะพรุนหลบ เรา
คือถ้าเราชนแมงกะพรุนแมงกะพรุนก็หลบแต่ว่ามันช็อตเราก่อน
ใช
เฮ้ยเจอ seaweed อีกแล้ว
่
อุ้ย
วิเจอ seaweed เหมือนกัน อย่าลืมหาของ quest กันด้วยนะคะทุกคน
พี่แพรวเจอยัง
ไม่ไม่เจอค่ะเจอแต่ฝูงปลาแล้วก็ขนลุกอยู่
เฮ้ยเจอ seaweed อีกแล้ว
ตายเมื่อกี้
เพราะ seaweed คือ seaweed อ่ะ
เพราะ seaweed คือ seaweed
เออใช่
อย่ามามองอย่าง
มีซุปมีซุปด้วยแต่ว่าน่าจะเป็นซุปเน่าแล้วใช่โยนทิ้ง
พี่พูดกับใคร
ตกบุ้ง
มึงหลอกกู
ไม่ เลย
คนบ้าเลยทะเลาะกับแมงกะพรุน
ใช่ไม่ล้อเล่น
<chuckles> อ๋อ ห้องนี้ที่มีแมงกะพรุนแบบไฟ
โอ้โห
ๆ อยู่
ดีแล้วค่ะ
แล้ว
สรุปสรุปพี่จิ๊บเอาธนูมายิงหน้าหนู
โอเค
นึกว่าหนูเป็น Angel อีกตัวหนึ่ง
ว้ายตกใจ
อะไร
มันมันน่าจะบักแหละมันไอตัวนั้นแหละปลาแองเกิลแล้วมันว่ายอยู่ชิดผนังอ่ะมันว่ายชนผนังอยู่อย่างนั้นนะแล้วพอโผล่เข้าไปในห้องแล้วมันก็โผล่มาพอดี
โถ
ไม่
โอ้ยทุกคนคะกลับมากลับมาที่ไอ้ทางนั้นน่ะที่เราเข้าอุโมงค์
อุ๊ยไอ้ เอ๊ แต่หนูอยากใส่หมวก Angel
และน้องแพทอยู่ไหนเนี่ยขอดูหน้าหน่อย
อยู่ห้องหนูค่ะ
ขอดูหน้าหน่อย
ขอดูดูห้องหนูด้วยนะ
<chuckles>
คุณแพรจิ๊บเอาสาหร่ายมาให้เก้าอันนะ
อะดีค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
เยอะมาก หนูเก็บมาได้ สอง
น่ากลัวมากเลยตรงหัวมันเป็นโอ๊ย
อืม ว่าไงนะ ว่าไงนะ
น่ากลัว
ว่าไงนะ <laughs>
แล้วอะไรคือไปดูหน้าเขาแล้วก็น่ากลัวมากเลยแล้วก็น้องแพทอยู่ไหนคะพี่อยากดู
<chuckles> เออ พี่แพรวอะ
โอ๊ย
หน้าหนูน่ากลัวตรงไหนคะ
คุณจี
แล้วหนูก็พยายามไป
ค่ะ
คุณจีเอาสาหร่ายไว้ที่ไหนนะคะต้องแพทจะวิ่งตามมากลัว
<chuckles>
<laughs> ที่เดียวกับที่ไว้โคลนค่ะ
ตอนนี้คือโดนวิ่งดักหน้าดักหลัง
<chuckles> พี่แพรวเดินเข้ามาค่ะ
น่ากลัวมาก
ที่เดียวกับที่ไว้โคลนค่ะ น้องแม่ปลานี่
ครับผม
เนี่ยน้องไม้ดูสิขนลุกอะแล้วมันเป็นแบบจุดๆๆๆทั้งหัวอีก น้องแพทหันมาน้องแพท
ไม่เห็นจะน่ากลัวเลย นี่ ๆ นี่ข้างหลัง
น่ารักออก
เห็นไหมพี่บอกน่ารักออก
ใช่ หนูน่ากลัวตรงไหน เนี่ยพอไป ไปใกล้ ๆ พี่แพรวมันส่องหน้าพี่แพรวด้วยนะ พี่แพรวอ้าปากคือหนูทำฟันได้เลยอะ หนูสามารถทำฟันให้พี่แพรวได้เลยอะ
คุณแพรบอกน้องแพทหยุดคุณแพรอยู่ตรงนี้ขึ้นมาขึ้นมา
<chuckles>
น้องน้องแพทไปชั้นล่างด้วยไหมคะจะเราจะได้ไม่ต้องไป
แต่ ให้ขึ้นหายใจคุณแพรอย่าไปโดนไอ้นั่นนะอย่าไปโดนตะปู
อ๋อโอเคตัวจี
อ๋อก็ว่าชนอะไรเจ็บ
เลือดลดนะมันมีตะปูที่พื้นด้วยนะระวังนะ
โอ้น่ากลัวมาก
ตะปูที่กำแพงก็มีนะคะระวัง
อ่าอ่า
เรามันจะมีสายสายเนี่ยค่ะสายคอยไกด์ทางอยู่เราก็วิ่งตามสายไป
อ๋อ อุ๊ย มันมีตะปูเต็มเลยอะ
ย่อกด control นะคะ
ตะปู
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
แผ่นดินไหวเปล่าเนี่ย
นี่อันนี้ อันนี้อันไปทางไหนวะเดี๋ยวนะ
อ้าว ไม่มีใครรอน้องเลย ปะโถถัง แล้ว
นี่ไง
เรา
สภาพหนูแบบ
มาบนนี้ได้ไหม
เออนั่นตีไปยังไงอ่ะอ๋อนี่ไงต้องขึ้นขึ้นขึ้น ขึ้นขึ้นขึ้นมาค่ะขึ้นมาอ๋อนี่ไงเนี่ยตัวจีไงตามตัวจีไป
พี่แพรว พี่แพรววิ่งเหมือนวิ่ง เหมือนไม่ได้แบบว่า ไอ้เนี่ย เหมือนพี่แพรวกลัวหนูอะ
เออเราได้ของแล้วทุกคนขึ้นเลยค่ะขึ้นได้ไหมอ่ะ
ขึ้น เดี๋ยวนะๆเดี๋ยวหนูขอหาทางขึ้นก่อน
มันขึ้นยังไงเนี่ย นั่นน่ะสิมันขึ้นยังไงเนี่ย
เออ เดี๋ยว เออ ใช่เดี๋ยว
เออ
ๆ ๆ ๆ ขอหามุมก่อน
อ๋อไม่ไม่ทางนี้ทางนี้ทุกคนทางนี้ทางนี้
ทางนี้
ทางนี้ ทางนี้ทางนี้อุ้ยเหี้ย
อุ๊ยอะไรอ่ะ
อุ๊ย มีคนโกหก
โอ้
โอ้โฮ มึงโหดมาก
โอ้โห
อ๋อกับดักมันอยู่ข้างบนแสดงว่าเราต้องวิ่งวิ่งไปเลยห้ามวิ่ง
ไม่ได้
นู่น
คุณแพลวอ๋อมันมีเชือกบนพื้นต้องกระโดดต้องกระโดด
แล้ว โอ้โห
เอ่อ
คุณแพลวเอาไข่ฮิวไหมฮะ
โอ้ยคุณจิ๊บตายแล้ว
อ๋อคุณแพลวยืนบนพื้นทุกคนยืนบนพื้นตะปู
อุ๊ย หนู เอ่อ พี่แพรว
ต้องต้องกดเบอร์ save ใช่ไหมคุณจิ๊บ
ใช่ค่ะกด World Save แล้วน้องแพทพาคุณแพทไปวางบนเตียง
พี่พี่
โอ้แล้วก็ลำบากชาวบ้านเขามากเลยอ่ะ
พี่พี่พี่ พี่จิ๊บเดี๋ยว
น้องแพทไป
งั้นเดี๋ยว งั้นเดี๋ยวหนูมา
ไปด้วยกันนี่แหละไปไป
อา ไป ๆ ๆ โถเอ๊ย พี่แพรว
เลือดเลือดพี่เหลือครึ่งหลอด
โอ้ย
<chuckles> ทำไมหนูรู้สึกว่าหนูโยนของลงไปวะ
ใช่พี่เก็บให้แล้วพี่เก็บให้ แล้ว
Carry F อยู่ อ๋อ โอเคค่ะ
สรุปโยนโยนแพลวเนี่ยแหละลงไปที่
<chuckles>
ทะเลสาบแล้วก้นทะเล
เนี่ยอัดจอมากเลยอัดจอไม่เป็นอ่ะเนี่ย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
น้องแบกคุณแบกทางนี้ทางนี้
ไม่ มันไม่ลึกมากค่ะพี่แพรว
ไม่เป็นไรนะคะใช่เอนโด
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
นี่ให้กลับก่อนเพราะว่าไปไปค่ะไปขนไข่ยูกันมาให้หมด
<chuckles> แล้วเหมือนหนูแบบว่า เหมือนรู้ชะตากรรมว่า โอเค หนูอุ้ม
ใช่
<chuckles>
ส่วนอันนี้เก็บของมาครึ่งตัวแล้วก็เลยของเดี๋ยวของเต็ม
อ๋อ เดี๋ยวเราค่อยไปสู้กันใหม่ค่ะพี่แพรว ไป ไป heal เลือดก่อน อ่ะ นอนซะ สภาพดูไม่จืด <chuckles> นึกว่าอุ้มไอฟินอยู่ <chuckles> พี่แพรวตื่นมามองหน้าหนูหน่อยสิคะ ลุกขึ้นมาทำไมเรา
โอ้ย
นอนลงไป
ไม่ดุจังเลย
พี่แพรวกิน กิน กินให้อิ่มๆยังคะ
โอ้โหไม่มีสงสารพี่อยู่ในหัวเลยเหรอลูกแบบเออพี่แพรวกลัวหนูเอาไปเก็บดีกว่า
ไม่ไม่หนู ที่ ที่ไปเก็บคือหนูฆ่ามาสองตัวไง แล้วตัวหนึ่งหนูก็ใส่ไว้ ไว้เผื่อพี่แพรวมีกำลังใจในการเล่น
โอ้
เวลาเห็นหน้าหนู ใครจะกล้าแกล้งพี่แพรว
เนาะ
เนาะ
เออ พี่แพรวก็ ตุยใต้ทะเลเฉย